ตัวนี้เป็นปลามังกรเผือกนะครับ เผือกตาแดง อัปเดต ณวันนี้ขนาดยาวประมาณ1 ฟุตนะครับ สิงหา ปี 67 นะครับ เดี๋ยวถ่ายไว้ดูตอนมันโตนะครับ กินเก่งมากตัวนี้ เดี๋ยวสักพักก็จะเอาลงบ่อแล้วนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับว่าเรากักโรคไว้ก่อนนะครับ เกิดว่ามันป่วยมันเป็นอะไรมันก็จะได้ไม่ติดลงไปในบ่อ ครับ นี่เดี๋ยวก็จะมาเลี้ยงรวมกันในนี้นะครับ